I was yours, you were mine. But it's time to say goodbye.
ขนาดนี้ห่วงไหม
คือตอนเด็กก็หวง เพราะว่าลูกสาวเนี่ยมันช่วงม.3 ถึงม.6 เนี่ยเราก็ต้องประคับประคอง
หนูถามได้ไหมคนจีบเขาเยอะไหม
ไม่นะไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาเวลาพ่อไปปุ๊บก็วิ่งหนีหมดอย่างเงี้ย
ก็น่ากลัวก็พี่น่ากลัว
โอ้ผมนะ
นักมวยอะทรงนักมวยอะ
ใครน่ากลัวผมเดินไปในมีแต่เอ้ยสำนักเอ้ยเมื่อกี้ถ่ายปุ๊บวินมอเตอร์ไซค์ก็ปิ้งผมน่ารัก
ไหนลองยิ้มสิ <laughs> คือถึงขั้นที่ว่าห่วงลูกสาวมากไม่ให้ลูกสาวไปทำรายงานบ้านเพื่อน
ใช่ใช่ก็คือให้เพื่อนมาทำบ้านเราดิ
อยู่ในสายตาเรา
เดี๋ยวสตาร์เรา ไปงานวันเกิดเพื่อนได้แต่ว่า ให้คนไปส่งรอรับกลับพ่อจะไปดูหนังไปเดินห้างกับเพื่อนนะ ได้ลูกเดี๋ยวเพื่อนมารับไม่ได้
พ่อต้องไปส่ง
เดี๋ยวหนูไปเองไม่ได้พ่อไม่ว่างพ่อถ่ายละครแล้วทำไงไม่เป็นไรนักมวยไปส่ง
ก็ไม่ได้น่ากลัวน้อยไปกว่าพี่ไปส่งนี่ยังเรียกว่าไม่ห่วงลูกเหรอเนี่ย
ก็ตอนเด็กไงคือโตมาตอนนี้พออายุ19 20เนี่ยเขาก็เรียนจบแล้วเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
อาชีพก็มีแล้ว
รายได้
มั่นคง
อาชีพมั่นคงแล้วตอนนี้เราก็ไม่ได้ห่วงแล้ว
แต่ใส่อะไรของตงตงรู้สึกว่าตงตงเป็นคนยังไง
ธรรมชาติของผมบ้านของผมนี่แหละ บ้านของผมอะไรก็ได้ง่ายๆพูดเพราะมีกิริยามารยาทดีแค่นั้นแหละอย่างเรานั่งอยู่ปุ๊บมันทำอะไรก็พ่อครับขออนุญาตพาเบสไปนู่นไปนี่โอเคมันก็ถูกต้องเอาไปดิอะไรไม่ได้พาไปเที่ยวเมายงเมายาปาร์ตี้อันนี้ไม่ได้
มีคุยถึงเรื่องขั้นแบบว่าเรื่องแต่งงานไหม
ไม่เรื่องแต่งงานมันก็เป็น
อนาคต
เป็นเรื่องของอนาคต แต่ตอนนี้ตรงๆเขาขายเสื้อเลยผมบอกไอ้ตรงๆขายเสื้อเหรอถ้าขายได้แสนตัวตั้งขนาดมาเลย
แสนตัวเหรอแสนตัว990 ล้านเหรอจะเอา90 ล้านเลยเหรอค่าสินสอดเหรอคิดไหม อยาก
ไม่เราก็พูดเล่น
คิดวางไว้ไหมค่าสินสอดอยู่วางไว้ไหม
ไม่ผมลูกคบใครแล้วลูกมีความสุขพอแล้วตรงๆคือผู้ชายที่โชคดีที่สุดเพราะว่า ถ้าได้เบสเป็นแฟนเนี่ยกิริยามารยาทอันดับหนึ่งไม่เที่ยวไม่กินไม่
เรากลัวไหมคือด้วยความที่ลุคเขาหล่อแบบโหขาวอะไรอย่างเงี้ยเรากลัวว่าเขาจะมาหลอกลูกเราบ้างไหม
ไม่ ผมว่าไม่กล้าหรอกผมก็บอกว่าเฮ้ยมึงเข้ามาดีๆนะเข้ามาไม่ดีกูอุ้มมึงนะมึงอดเป็นพระเอกนะผมก็บอก
ไหนบอกไม่ดุไง
คือตรง
<laughs> แล้วเขาเจอกันจากละคร
ๆผมก็ไม่รู้จักดารา เบสไปถ่ายละครกับตรงๆใครว่าอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้แล้วก็วันนั้น ไปถ่ายรายการผมก็ไปกับเบสอันนี้มันก็เดินกันมาครับสวัสดีครับผมตรงๆครับเล่นคู่กับน้อง อ๋อเหรอ ถามว่าหล่อไหม สู้กูไม่ได้
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost.